สวัสดีพี่น้องป้องปายมา คอหมูย่าง คักขนาดเลยพุ้นนะเว้ย เอา เป็นคุ้มๆ ลูกชิ้น พุ้นนะ บักแตงโม ว้าดโธ่ แซ่บทะลุฟ้า
ขอโทษเด้อ ขอยกได้บ่
เอิ้นเทวดามากินนำพี่น้อง
บักแตงโมมันก็ต้องอยู่ทางนี้บ่
อยู่ทางใดก็อยู่ เอา
เขามันก็ต้องมาหากันบ่แม่นบ่ เออ
เอาจัด
จังสิได้
มาพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกันครับ
มา มาพี่น้องมา ตำ
พี่น้อง มีสมกำลังจัดอยู่
อ่ะ ได้แล้ว มาเด้อ
ได้แล้วบ่
เอา ได้แล้ว มา มา สวัสดีค่ะพี่น้อง มาได้สวัสดี กินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ นำกันครับ ป้องปายทุกท่านทุกคนด้วย บักแตงโมแดงจึ่งขึ่งเอาเลย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง คอหมูย่าง ตำบักหุ่ง มา มา แกงเหล็ก แกงผักขี้เหล็ก ใส่หนัง โอ้ น้ำจิ้มคอหมูย่างรสเด็ดๆ เลย
เอ้ย อันนี้แหละพอคือซื้อมาหน่อย น้ำจิ้มเขาแซ่บ
สม ส่ำนั่นล่ะ มีของแซ่บมันก็ต้องกินหน่อยๆ นะ ส่ำนั่นล่ะ
กินน้อยๆ ก็อิ่มแม่นบ่
ยอมเอา
เมื่อยใจสั้นๆ เนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน พุ้นนะ เอ้ย หัวมาแล้ว น้ำลายไหล มา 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 บักแตงโมแซ่บๆ ออกมาแล้วแซ่บ น้ำลายไหลแล้วล่ะพี่น้อง ขอชิมเบิ่งจักตอนกันนะ
แม่นหยังนะ นั่น แซ่บแฮง
แซ่บแฮง คอหมูย่าง สุดยอดเลย แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำหมดแล้วพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย เอามาเบิ่งมาแยง ข้อยก็สิกินต่อไปแล้ว
เอาไปก่อน
บ่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีพี่น้องนะ ขอบคุณ
ขยับหาก่อน
กินข้าวนำกัน คักขนาด กินรสเด็ด คอหมูย่าง หัวหมูย่าง
พอดีแล้วมันจะแปลก
ครับ ขอบคุณครับ